นี่เห็นเห็นหรือเปล่าครับท่านผู้ชม เห็นหรือเปล่าครับ นางฟ้าไหมครับนางฟ้าไหมครับผมว่านางฟ้านะครับ โอ้ยช่างกับ ช่างเข้ากับรถของ Mr.ZooZoo สั้นเหลือเกินครับ โอ้โห ไปกันต่อครับให้น้องก็ปั่นกันไปเลยครับ เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นมากเลยครับตอนนี้ ให้น้องก็ปั่นกันไปเลยครับ ดูครับดูดูไว้ครับดูไว้ครับโอ้โหดูไว้ครับ ดูไว้เลยครับดูไว้เลยครับ ดูไว้เลยครับดูไว้เลยครับ โรแมนติกครับโรแมนติกครับโอ้โหเห็นหรือเปล่าน้องแตงปั่นอยู่ครับโอ้ย เหมาะกับเจ้านางฟ้าของ Mr.ZooZoo เลยซะเหลือเกินนะครับนางฟ้าประกบนางฟ้าโอ้ย นางฟ้าขี่นางฟ้าเห็นหรือเปล่าโอ้ย ไม่อยากจะบรรยายเลยครับว่ามันสวยแค่ไหนครับโอ้ย มันเจอนางฟ้านะนางฟ้าตัวจริงเลยนะครับโอ้ย ไปกันต่อครับ น้องก็เขินครับน้องก็เขินครับ น้องก็เขินครับ โอ้โห
รถเบามากเลยค่ะ
โอ้รถเบามากเลยครับโอ้ รถเบามากเลยครับ Mr.ZooZoo ก็อยากจะให้ครับแต่ว่า จุดจุดจุดครับ
จุดอะไรคะ
อ๋อจุดจุดจุดไงครับ โอ้สวยงามมากครับสวยงามมากครับเป็นบรรยากาศที่สวยงามมากครับ เป็นไงครับเป็นไงครับเป็นไงครับเจอนางฟ้าแล้วครับตอนนี้เจอนางฟ้าแล้วครับเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับ เออ สงสัยน้องเขาจะชอบมันจริงๆนะครับตอนนี้โอ้โหปั่นเร็วมากเลยครับ Mr.ZooZoo ใกล้น้องเขาไม่ทันเลยครับ โอ้โห